Triple kill.
เอ้า
First blood.
ฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินไหม
ช่วยด้วย
ได้ยินครับได้ยิน
โอ้ย อยู่ขวาอยู่ขวา ข้างบนด้วย
First blood.
ขึ้นไปช่วยเพื่อนหน่อยขึ้นไปช่วยเพื่อนหน่อย
ดาวหนึ่ง
เฮ้ย อยู่ข้างล่างสองคน
สอง
ข้างบนว่าไง เดี๋ยวลงมาช่วยพี่ทางล่าง
Double kill.
ข้างข้างข้าง
โอ้ย ยิงเลยยิงเลย ระวังระวัง เออ มาแล้ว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 
Double kill.
เรียบร้อย
Triple kill.
สวัสดีครับ ระวังหัวโผล่ หลบซ้ายหลบซ้ายเออ
พี่ดูหัว
นี่ มีไอซ์วอลได้ไหม เฮ้ยไม่โดนเลยอ่ะโอ้โห
เฮ้ยยิงไม่โดน
เรียบร้อย
39ไปกลับมา
เออ อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย อุ้ย
มีตัว
ข้างหลังกำลังมา
โอ้
สองคน
ด้วยด้วย
ระเบิด โอ้โหโดนด้วย
เบิร์ด เน้น เฮ้ย มันรีปีสกิลมาด้วย
ระวังขวาระวังขวา ไม่มาไม่ดันเลย เห็นแล้ว
อะไร
เฮ้ย
ปะ
อุ้ย เกิน
อะไร
เฮ้ย ผมเกิน
Double kill.
เออ ดีครับพี่สวัสดีครับ แตกได้ไง โอ้โห0 คิว
พี่ขอกระสุนปืนพกได้ไหม
นะ คืออะไรนะ พวก
เอาไปทำอะไรกระสุนปืนพก
ยิง ดีเสร็จแหละ
เดี๋ยวไปดูซ้าย
ขวามา
ซ้ายก็มา
ค่ะ
First blood.
อยากเล่นแรงใหญ่
เก็บเลยเนี่ย
เล่นแรงใหญ่ด้วย
ดันเลยดันเลยดันเลย
แต่ไม่ได้ไงวะปวดแตกแน่อะแต่ดัดไปตุกๆอะ
ออกขวาไปแล้วออกขวาไปแล้ว อันไง
พี่เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งพี่ตัวขาวแล้วเจ็บแล้ว ตัวขาวอะ
Triple kill.
มาเร็วจัง
เก็บเร็วเก็บเร็ว
มาเร็วจัง ไม่ดีแล้วมาเร็ว
ซื้อทำไมเนี่ย
หายไปไหนละ น่าจะอยู่ขวาหมด
First blood.
ปากก็ไม่มีนะพี่
มันรออยู่ไหนกัน อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์ข้างหน้าเต็นท์ขาว
ที่เป็น ปาระเบิดถึง เดี๋ยว
จอเลยจอไอ้วอได้ไหม
ไม่ เดี๋ยวไม่ได้
ไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ระเบิดถึง ไปหนึ่ง
โอ้เกือบตาย
พี่ ญาติ จะยิงไหมเนาะ
อีกคนหนึ่ง
วิ่ง
น่าจะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ยัง
ไม่มีอีก หวันนั่นน่ะ ตัด
พี่มีลิงก์ดิสไหมครับ พี่ยังไม่ได้ทำเลย ไม่ทำดิสเลย Discord มีซ้ายตัวหนึ่ง
นะผมมีนะผมมี มันไปซ้ายแล้ว
ซ้ายตัวหนึ่งไม่มา
ปืนอะไรอ่ะ เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ บ้านี่ พยายามเล่นกลัวอยู่
ไม่ดันเลยฮะ ไม่ดันก็ไม่ดันแล้วเรารออยู่นี่แหละ
ตรงนั้นมีตรงนั้นมี มาแล้วไอวอฟ้า
แตกหนึ่ง
กูปาระเบิดถึง
บุ้มตาย
ไม่ตาย ไปไม่ดุด นะ กลับ
Triple kill.
เอ้า โอ้โห
นี่
ลูกเดียวหมดเลย
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill.